สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะก็มาพบกับสังคมศาสตร์กับครูกี้แล้วนะคะ และในวันนี้นะคะก็เป็น EP ที่ 3 นะคะ ในเรื่องของศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่ะ เรามาเรียนรู้ในเรื่องของศาสนาพราหมณ์ฮินดูกันเลยค่ะ ค่ะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ศาสนาพราหมณ์นะคะ เป็นศาสนาดั้งเดิมของชนเผ่าอารยันหรือพวกอารยกะ ซึ่งเป็นชนที่ตั้งถิ่นฐานในเอเชียกลาง ต่อมาชาวอารยันกลุ่มหนึ่งนะคะ ได้อพยพไปทางยุโรป และก็กลายเป็นชาวยุโรปในปัจจุบัน ส่วนอีกพวกหนึ่งนะคะ อพยพไปอยู่ในอิหร่าน และอีกพวกหนึ่งเข้าไปในอินเดีย รบชนะพวกชาวพื้นเมืองนะคะ คือพวกมิลักขะนะคะ และได้ยึดครองอินเดีย พวกอารยันนะคะที่เข้าไปยึดครองอินเดียนะคะ เป็นชนเผ่าที่มีความรู้ความฉลาดหลักแหลม ทั้งพวกอารยกะและก็พวกมิลักขะนะคะ ต่างมีวัฒนธรรม ประเพณี และศาสนาของตนอยู่ก่อน ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ใช้เครื่องหมายอักษรเทวนาครีนะคะ เขียนว่าโอมเป็นสัญลักษณ์ หมายถึงเทพเจ้าทั้ง 3 คือ อุ หมายถึงพระวิษณุหรือพระนารายณ์ อะ หมายถึงพระศิวะหรือพระอิศวร มะ หมายถึงพระพรหมค่ะ แนวทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ เป็นเทวนิยมแบบพหุนิยมค่ะ ซึ่งนับถือเทพเจ้าหลายองค์ ผู้นับถือนะคะจะสวดมนต์อ้อนวอนเทพเจ้า เชื่อว่าวิญญาณที่เกิดขึ้นมานะคะ จะไปอยู่ในร่างมนุษย์แล้วก็สรรพสิ่งค่ะ เมื่อหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดแล้วนะคะ จะไปรวมกับวิญญาณกำเนิดนะคะ แล้วก็กลับไปสู่ความเป็นอมตะค่ะ สิ่งที่เคารพสูงสุดในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ นั่นก็คือเทพเจ้าทั้ง 3 องค์ค่ะ เรียกรวมกันว่าตรีมูรติ ที่เป็นเทพเจ้าสูงสุด ก็คือพระพรหมนะคะ เป็นเทพเจ้าผู้สร้างทุกสิ่งในเอกภพขึ้นมาค่ะ พระวิษณุหรือพระนารายณ์นะคะ คือเทพเจ้าผู้ปกป้องรักษา พระอิศวรหรือพระศิวะนะคะ ก็คือเทพเจ้าผู้ทำลายนั่นเองค่ะ ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ จะไม่มีศาสดาค่ะ เพราะสืบทอดกันมานานนะคะ จนไม่รู้ว่าใครเป็นผู้สั่งสอนคนแรก มีแต่ฤาษีแล้วก็พราหมณ์นะคะ เป็นผู้สั่งสอนแล้วก็พัฒนาหลักคำสอนสืบต่อกันมาเรื่อยๆค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูนิกายที่สำคัญของศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่ะ มีทั้งหมด 6 นิกายนะคะ นิกายแรกเลยนะคะ ก็คือนิกายไวษณพนะคะ หรือไวษณพนิกายนั่นเองค่ะ ซึ่งนิกายนี้นะคะ นับถือพระวิษณุหรือพระนารายณ์เป็นเทพเจ้าสูงสุดค่ะ เชื่อว่าพระวิษณุคือมหาเทพผู้อวตารมาปกป้องโลกมนุษย์ค่ะ เรียกการอวตารของพระนารายณ์ว่านารายณ์10 ปางนั่นเองค่ะ นี่นะคะก็คือรูปของพระวิษณุหรือพระนารายณ์นะคะ มี4กรนะคะ ก็จะถือจักรสังฆทานแล้วก็ดอกบัวค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูนิกายที่2กันนะคะ ก็คือนิกายไสวะหรือไสวะนิกายค่ะ ซึ่งนับถือพระศิวะหรือพระอิศวรนะคะ เป็นเทพเจ้าสูงสุด นิกายนี้นะคะก็จะบูชาศิวลึงค่ะ ชื่อว่ามหาเทพผู้ประทานพรแก่ผู้ที่อยู่ในศีลธรรมนะคะ แล้วก็ยึดมั่นในความดีค่ะ หากผู้ใดสมปรารถนาแล้วกระทำตนผิดไปจากเดิมนะคะ ก็จะพบความวิบัติ ตรีเนตรหรือดวงตาที่3ที่อยู่กลางหน้าผากของพระองค์นะคะ จะเปิดขึ้นเพื่อกำจัดภัยความเจ็บปวด แล้วก็สิ่งเลวร้ายทั้งปวงนั่นเองค่ะ นี่นะคะก็คือพระศิวะหรือพระอิศวรค่ะ ก็จะมีพาหนะนะคะ ก็คือโคเผือกนะคะ ชื่อว่าอุสุภราชนั่นเองค่ะ มีวาสุกีนาคราชนะคะ อยู่ที่คอค่ะ แล้วก็มีตรีเนตรหรือตาดวงที่3นะคะ อยู่กลางหน้าผากค่ะ ต่อมานิกายที่3นะคะ คือนิกายศักติหรือนิกายศักดานะคะ ซึ่งนิกายนี้นะคะ นับถือพระชายาของเทพเจ้านะคะ ได้แก่พระแม่อุมานะคะ ซึ่งเป็นชายาของพระศิวะนะคะ เป็นตัวแทนแห่งความงามแล้วก็อำนาจค่ะ พระแม่ลักษมีนะคะ ชายาของพระวิษณุนะคะ เป็นตัวแทนแห่งความงามแล้วก็ความร่ำรวยค่ะ ต่อมานะคะ พระแม่สุรัสวดีนะคะ ซึ่งเป็นชายาของพระพรหมนะคะ เป็นตัวแทนแห่งปัญญา ความรู้แล้วก็ศิลปวิทยาการทุกแขนงค่ะ นี่นะคะก็คือภาพของพระแม่ลักษมีนะคะ ซึ่งเป็นชายาของพระวิษณุค่ะ จะทรงเสื้อสีเหลืองนะคะ แล้วก็มีกายเป็นสีทองค่ะ ต่อมานะคะ พระแม่อุมานะคะ ซึ่งเป็นชายาของพระศิวะนะคะ ซึ่งมีพาหนะนะคะ ก็คือเสือมนสถนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เป็นรูปของพระแม่สุรัสวดีนะคะ ซึ่งเป็นพระชายาของพระพรหมค่ะ จะมีพาหนะนะคะ ก็คือนกยูงค่ะ พระพรหมนะคะ ไม่ค่อยได้รับการนับถือแยกเป็นนิกายเดี่ยวค่ะ มักจะนับถือร่วมกับพระวิษณุแล้วก็พระศิวะนะคะ ในรูปของพระตรีมูรติมากกว่าค่ะ โดยถือว่าพระพรหมนะคะ เป็นผู้สร้าง พระวิษณุเป็นผู้ปกป้อง แล้วก็พระศิวะนะคะ เป็นผู้ทำลายค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูนิกายที่4กันนะคะ ก็คือนิกายคณพัทยะนะคะ ซึ่งนับถือพระพิฆเนศนะคะ ที่มีเศียรเป็นช้างเป็นเทพเจ้าสูงสุดนั่นเองค่ะ นิกายที่5นะคะ ก็คือนิกายสรพัทธะนะคะ ซึ่งนับถือบูชาพระอาทิตย์นะคะ เป็นเทพเจ้าสูงสุดค่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็คือนิกายสมรถะค่ะ ซึ่งเป็นนิกายใจกว้างนะคะ นับถือเทพเจ้าทุกองค์ค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็เรียนรู้ในเรื่องของศาสนาพราหมณ์มาพอสมควรแล้วนะคะ ครูก็มีแบบทดสอบท้ายบทเรียนให้เรียนได้ทำกันนะคะ